ในหลายๆ อี พี ที่ผ่านมาเราได้มีการพูดถึง bourbon วิสกี้ บารันดี และ wine กันไปเยอะเลยนะคะ ซึ่งประเภทของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เรากล่าวมานั้น มันล้วนแต่ต้องใช้ถังไม้โอ๊กในการหมักบ่มทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้แอดเองเลยอยากจะพาทุกคนมาเจาะลึกเกี่ยวกับถังไม้โอ๊กค่ะ ว่าไม้โอ๊กที่เขานิยมใช้กันมีสายพันธุ์อะไรบ้าง แต่ละสายพันธุ์มีข้อดีอย่างไร แล้วถังที่ว่าเนี่ยเขาต้องมีวิธีการทำแบบไหน มาค่ะ อย่ารอช้า ทุกคนตามแอดมาดูกันเลย คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ มิได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใด ถังไม้โอ๊คคืออะไร ถังไม้โอ๊กเป็นภาชนะทรงกระบอกกลวงที่มีจุดศูนย์กลางโปร่งที่ยาวกว่าความกว้าง ตรงกลางจะมีคานไม้และมัดด้วยห่วงไม้หรือโลหะ ถังไม้ขนาดใหญ่ที่ใช้สำหรับหมักบ่มสปิริตนี้เรียกว่า vat ในขณะที่ถังขนาดเล็กเรียกว่า keg นะคะ ปัจจุบันไม้โอ๊กยอดนิยมที่เขานำมาทำถังบ่มเนี่ยจะมาจากโอ๊กสามสายพันธุ์ด้วยกัน ได้แก่โอ๊กยุโรป โอ๊กฝรั่งเศส แล้วก็โอ๊กขาวอเมริกันค่ะ ข้อดีของโอ๊กยุโรปคือมันดูดซับสปิริตได้ดีกว่าโอ๊กชนิดอื่นๆ แถมยังช่วยเพิ่มความขมและเผ็ดเข้าไปในสปิริตด้วย นอกจากนี้โอ๊กยุโรปจะยังช่วยชูรสชาติของเครื่องเทศและวานิลาให้กับสปิริตในขณะที่บ่มอยู่ด้วยนะคะ ข้อดีของโอ๊กฝรั่งเศสคือโอ๊กสายพันธุ์นี้มีแทนนินสูง ซึ่งหมายความว่ามันจะดูดซับสิ่งเจือปนได้ดี ส่งผลให้สีของสปิริตที่ได้จะเป็นธรรมชาติมากขึ้นด้วยค่ะ ข้อดีของโอ๊กขาวอเมริกันคือ เขาจะนิยมใช้โอ๊กสายพันธุ์นี้มาบ่ม bourbon ค่ะ และถังที่ใช้บ่ม bourbon เสร็จ เขาก็จะเอามาบ่มสกอตวิสกี้และสุราอื่นๆหลายชนิด ถังไม้โอ๊กขาวอเมริกันให้กลิ่นหอมกลมกล่อมของวานิลา คาราเมล และมะพร้าว ทำให้รสชาติที่ได้มีความนุ่มนวล เมื่อเลือกสายพันธุ์ของไม้โอ๊กเสร็จแล้ว เขาก็จะเอาไม้นี้มาทำเป็นถังบ่มสปิริตต่างๆต่อไปค่ะ การบ่มสปิริตแบบนี้เป็นหนึ่งในกระบวนการที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ในอุตสาหกรรมเครื่องดื่มที่สื่อถึงรสชาติของสปิริตจากถังไม้เลยนะคะ เพราะถังไม้จะถ่ายทอดรสชาติที่ซับซ้อนแตกต่างกันไป ตามลักษณะเฉพาะของโรงกลั่นค่ะ ถังโอ๊กเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อเพิ่มรสชาติที่ดีให้กับสุราเท่านั้น แต่มันก็ยังเป็นหนึ่งในค่าใช้จ่ายมหาศาลสำหรับผู้ผลิตที่จะต้องแบกรับไว้อีกด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าถึงจะแพงแค่ไหน แต่มันก็จำเป็นจริงๆค่ะ ถังเหล้าที่ทำจากไม้โอ๊กเนี่ยมันจะมีความพรุน นั่นจึงทำให้ตัวสปิริตจะถูกซึมซับเข้าไปสัมผัสกับเนื้อไม้ และด้วยคุณสมบัติของแอลกอฮอล์ที่เป็นตัวทำละลาย สิ่งที่อยู่ในเนื้อไม้ ทั้งกลิ่น สี และรสชาติ จะถูกดึงออกมาให้ผสมกับสปิริตได้เป็นอย่างดี แม้ว่าถังไม้โอ๊กจะสามารถทำจากต้นโอ๊กได้หลายชนิด แต่ถังไม้โอ๊กที่พบมากที่สุดก็คือโอ๊กฝรั่งเศส และโอ๊กขาวอเมริกันค่ะ แม้ว่าทั้งโอ๊กฝรั่งเศส และโอ๊กขาวอเมริกันจะใช้ทำถังไม้ได้เหมือนกัน แต่ไม้ทั้งสองชนิดนี้ก็มีความแตกต่างกันอยู่นะคะ เมื่อพูดถึงการให้รสชาติ ไม้โอ๊กฝรั่งเศสจะให้ความละเอียดอ่อนมากกว่า ในขณะที่ไม้โอ๊กขาวอเมริกันจะให้รสชาติหนักแน่นและชัดเจนมากกว่าค่ะ ช่างก็จะนำไม้มาขึ้นรูป เป็นท่อนไม้ยาวบางๆซ้อนกัน และปล่อยให้แห้งเป็นเวลาหลายปีก่อนที่จะนำมาขึ้นรูปค่ะ เมื่อไม้แห้งสนิทแล้ว เขาจะนำมาขึ้นรูป โดยให้ส่วนตรงกลางมีความกว้างมากกว่าตรงส่วนหัวและท้าย รูปทรงนี้จำเป็นสำหรับการทำถังไม้โอ๊กมากนะคะ เพราะเขาป้องกันการรั่วซึม โดยไม่ต้องใช้สกรูหรือกาวเลย แต่ตัวไม้เนี่ยจะต้องได้รับการคัดเลือกอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้แน่ใจว่าไม้มีขนาดที่พอดี และจะประกอบเข้ากับห่วงโลหะได้ จากนั้นถังไม้ที่ขึ้นรูปแล้วจะต้องได้รับความร้อนและความชื้น เพื่อทำให้ถังไม้มีความยืดหยุ่น และห่วงโลหะที่มีรัศมีต่างกัน จะรัดไม้คานให้เข้าที่มากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมาเขาก็จะเจาะรูที่ถัง และปิดท้ายด้วยการใส่ห่วงสุดท้าย เพื่อเก็บทุกอย่างให้เข้าที่ หลังจากนั้นถังจะถูกตรวจสอบหารอยรั่วในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะ ว่าถังไม้โอ๊กเนี่ยมันส่งผลอะไรต่อน้ำสปิริตบ้าง คือสุรากลั่นเนี่ยมันมีสีใสและไม่มีรสชาติเหมือนกับวอดก้าเลยค่ะ พอเขาเอาสุรากลั่นเหล่านี้มาบ่มในถังไม้โอ๊ก รสชาติของโอ๊กมันก็จะถูกถ่ายทอดออกมาสู่น้ำสปิริตค่ะ แต่รสชาติจะออกมาเป็นอย่างไรนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับชนิดของไม้ด้วยนะคะ อีกทั้งการที่เอาสปิริตมาบ่มในถังไม้โอ๊กเนี่ย มันจะช่วยขจัดกลิ่นที่รุนแรงในตัวสปิริต และทำให้เกิดกลิ่นโอ๊กด้วยค่ะ นอกจากเรื่องของรสชาติแล้ว สีสันจากถังไม้ก็จะทำให้สุรามีสีที่เข้มขึ้น อย่างที่เราเห็นกันนี่แหละค่ะ ดังนั้นสุราบ่มจึงมีสีเข้มกว่าสุราที่ไม่บ่มนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่ารสชาติและ character ต่างๆในเนื้อไม้หลังการบ่มก็จะค่อยๆลดลงไป ทำให้ผู้ผลิตอย่าง Bar Spirit จะใช้ถังซ้ำไม่เกินสองครั้ง หรือใช้ครั้งเดียว แล้วส่งไปขายให้ผู้ผลิตสปิริตอื่นๆค่ะ พอผู้ผลิตสปิริตอื่นๆเนี่ยจะมีการปรุงรสชาติของตัวสปิริตให้เป็นรสชาติของตัวเองด้วยนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะ กว่าจะมาเป็นถังไม้โอ๊กที่บ่มสปิริตให้เราได้ลิ้มรสกัน ต้องบอกว่าไม่ง่ายเลยใช่ไหมล่ะคะ แอดว่ามันไม่ง่ายตั้งแต่การเลือกสายพันธุ์ของโอ๊กที่จะเอามาทำถังบ่มแล้วล่ะค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้าง คุณผู้ชมชอบกันหรือเปล่า แล้วถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรอีก อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกแอดที่ใต้คลิปนี้นะคะ แอดจะรออ่านนะ วันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ